สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ก็วันนี้มาพบกับช่องนาวินหกล้อดัมซิ่งนะครับ ก็วันนี้ก็มาลงหินคลุกนะครับ ปูถนนนะครับ เข้าบ้านนะครับ ก็ระยะทางประมาณ 200 เมตรนะครับ ครับ ก็แคบๆหน่อยนะครับ ที่ก็แคบๆนะครับ ก็ลงไปแล้ว 20 กว่าเที่ยวนะครับ ก็ วันนี้ก็ได้ทีมงานฝีมือนะครับ ก็ ทีมงานสอสุพัฒน์นะครับ ก็โดยนำทีมโดย เสี่ยบอลนะครับ เป็นคนปรับนะครับ นี่ก็เหลืออีกประมาณเที่ยวสองเที่ยวสองเที่ยว น่าจะเสร็จนะครับ เดี๋ยวมีรถออกนะครับ เดี๋ยวขยับรถก่อน มีรถออกนะครับ เป็นซอยแคบนะครับ เป็นถนนส่วน น่าจะเป็นถนนส่วนบุคคลนะครับ หรือภาระจำยอมหรือเปล่าครับ ก็ไม่รู้นะครับ โอ้โหนะครับ เจอคนกวาดถนน
เทศกิจ
เทศกิจ มีรถออกหรือเปล่านะครับ <coughs> ก็หลังจากหยุด ถนนก็แคบนะครับ เต็มซองเลยครับ ค่อยออกค่อยเข้าต้องถอยเข้านะครับ ถอยเข้าแล้วก็เดินหน้าออกไปนะครับ ถอยเข้าดัมเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ลงหินคลุกนะครับ หน้างานลงหินคลุกนะครับ ก็ลงยิงถนนนะครับ ปูเพิ่มขึ้น มันมีน้ำขังนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ต้องเบาๆออกไปนะครับ แคบนะครับ แคบมากเลยครับ กระจกนี้เกือบโดนกำแพงนะครับ มีเสาไฟขวางอีกนะครับ <coughs> เดี๋ยวไปบอกเจ้าคุณปู่ก่อนนะครับว่ามีรถออกนะครับ